หนุ่มแน็กชาลี แต่งเพลงให้แฟนคลับสุดที่รักฟัง เห็นแบบนี้แม่ทัพแน็กชาลี ก็นั่งอ่านคอมเมนต์เองทุกเมนต์ถึงได้รู้ว่า FC สุดที่รัก นั้นตีกันไม่เว้นแต่ละวัน เรียกได้ว่าใส่ใจ FC ขั้นสุด จึงได้ออกมาเป็นเพลงนี้ ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับแอดเหมือนเดิมช่องวันDara แต่ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปรับชมว่า FC ของหนุ่มแน็กชาลีนั้นตีกันทำไม ถึงขั้นที่แม่ทัพแน็กชาลีออกมาแต่งเพลงให้ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องให้แอดด้วยนะครับ คนที่รู้จักหนุ่มแน็กชาลีแค่ผ่านๆหรือติดตามแค่ผิวเผิน หรือไม่ได้ติดตามเลย คงไม่ทราบกันว่า เห็นหนุ่มแน็กชาลีขี้เล่นทะเล้นและยิ้มตลอดเวลามีความสุขแบบนี้ หนุ่มแน็กชาลีก็มีมุมที่ใส่ใจเป็นเหมือนกัน เพราะกลัวว่าแฟนคลับของตนนั้นจะตีกัน หรือจะออกไปตีกับแฟนคลับกลุ่มอื่นนั่นเอง ทั้งที่แฟนคลับของหนุ่มแน็กชาลีก็ไม่ได้มีน้อยเลย และมีเป็นล้านเลย แต่หนุ่มแน็กชาลีก็ใส่ใจแฟนคลับของตัวเอง ถึงขั้นนั่งอ่านคอมเมนต์เองทุกเมนต์ถึงได้รู้ว่าแฟนคลับของตัวเองนั้นเล่นตีกันไม่เว้นแต่ละวัน เรียกได้ว่า ยามศึกช่วยกันรบ ยามสงบ รบกันเอง และเหตุผลที่แฟนคลับของหนุ่มแน็กชาลี ออกมาตีกันเองนั่นก็คือ ทัพศึกของแม่ทัพแน็กชาลี โดน CEO ขุยอันยึดอำนาจในไลฟ์สดไปแล้วนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ ทัพฝั่งซ้ายที่ไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจของ CEO ขุยอัน จึงออกไปรบกับทัพฝั่งขวา ที่ตอนนี้โดน CEO ขุยอันยึดอำนาจไปแล้ว
ครั้งหน้าเขาไลฟ์สด พวกคุณก็พูดว่า bye bye ท่านแม่ทัพ พวกเราเปลี่ยนแม่ทัพแล้ว เขาตื่นมาพบว่าบ้านถูกขโมยเรียบ
พูดง่ายๆ คือ มีฝั่งที่ยอมรับกับการยึดอำนาจของสาวขุยอัน และฝั่งที่ไม่ยอมรับกับการยึดอำนาจ FC ทั้งสองฝั่งจึงตีกันนั่นเอง ในไลฟ์ของสาวขุยอัน FC ทั้งสองฝั่งตีกันแบบขำๆตลกตลกน่ารักน่ารัก เรียกได้ว่าแทบจะไม่ใช่การตีกัน แต่เป็นการเล่นกันมากกว่า จึงทำให้แฟนคลับที่ติดตามแค่เพียงคนใดคนหนึ่ง นั้นเกิดอาการไม่เข้าใจและไม่พอใจขึ้น อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยที่ไม่เล็กมันก็มี ถึงขณะที่หนุ่มแน็กชาลีออกมาแต่งเพลงให้เหล่า FC ทุกคนฟัง ซึ่งเพลงรักเฮียเฮียนี้หนุ่มแน็กชาลีปล่อยออกมาเมื่อ 3 ปีที่แล้ว และได้ร้องกับเจ้าหลานชายตัวน้อยอาเธอร์
ก็เธอน่ารักเหี้ยๆเลย ใครจะทนไหว
ถ้ายกน้ำยกฟ้ายกอะไรมาเปรียบเทียบกับ
เรียกได้ว่าเวอร์ชันนี้ก็น่ารัก แต่เวอร์ชันใหม่นี้ที่หนุ่มแน็กชาลี แต่งให้เหล่า FC ทุกคนฟังนี่แหละ FC ที่รบกันจริง หรือซ้อมรบคงมีสะดุ้งกันบ้าง เราไปฟังกันเลยดีกว่า
FC น่ารักเหี้ยๆเลย ใครจะทนไหวตีกันทุกวันจะบ้าตาย FC น่ารักเหี้ยๆ เลย ไม่ต้องสงสัยว่าทำไม เราถึงหลงรักกัน FC น่ารักเหี้ยเลย ตีกันทุกวัน จะบ้าตาย FC น่ารักเหี้ยเลย ตอนนี้รู้แล้วว่าทำไม ฉันถึงยกให้พวกเธอทั้งหัวใจ ถึงผมเคยพูดว่าผมไม่รัก แต่รู้ไหมว่าอันที่จริง ผมน่ะโคตรรักพวกคุณน่ะ คุณบอกว่าผมน่ะติดมากมาย แต่ถ้าค้นเข้าไปข้างใน คุณจะรู้ว่าผมจริงใจนะท้องฟ้าวันนี้มันเบียงมันมิดพระอาทิตย์คงจะหยุดตกแต่ว่าใจของผมไม่หยุดรักคุณหรอก ก็ผมนั่งอ่านคอมเมนต์ทั้งวันทั้งวันทั้งคืนไอ้ชิบหายเอ้ย ก็ไม่รู้มีกี่วิธีให้ฉันได้พ้นผ่านค่ำคืนนี้ ไม่อยากนอนอ่านคอมเมนต์นอนละเมอ ละเมอเธอรู้ไหม เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันดีไหม ตีกันให้ตายกันไปเลยข้างหนึ่ง จะทำให้เธอนั้นรักฉัน พวกคุณน่ารักแค่เหี้ยเลย
ในท่อนสุดท้ายนี้เป็นท่อนที่ตลกมาก และก็ฝากแง่คิดไปด้วย เรียกได้ว่าหนุ่มแน็กชาลี ขอให้ FC ทุกคนหยุดตีกัน เพราะไม่อยากนอนอ่านคอมเมนต์และนอนละเมอ หรือว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศ มาตีกันให้ตายไปเลยข้างหนึ่ง ถ้าทำให้คนที่ตีกันรักหนุ่มแน็กชาลีเพิ่มมากขึ้น เจตนาของหนุ่มแน็กชาลีก็ใส่ใจ FC และรัก FC ทุกคน แต่มีการเตือนแบบขำๆตามสไตล์หนุ่มแน็กชาลีนั่นแหละครับ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง เกี่ยวกับการซ้อมรบหรือรบกันเองของเหล่า FC นั้น สามารถพิมพ์บอกแอดไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงตอนนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอ และกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้แอด ขอบคุณครับ